สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Channel Fonka พากิน วันนี้เรามีเมนูหมูสับนึ่งไข่เค็มมาฝากค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง อย่างแรกที่เราจะใช้นะคะ หมูสับค่ะ วันนี้เราจะใช้หมูสับผสมกับหมูเด้งนะคะ เพื่อได้ชิ้นหมูที่มีความนุ่มค่ะ แล้วก็จะมีรากผักชี พริกไทย และกระเทียมค่ะ ซึ่งเราจะเอารากผักชี พริกไทยและกระเทียมมาโขลกรวมกันค่ะ ไข่แดงเค็ม แบบดิบนะคะ ไข่แดงเค็มเนี่ย เราจะใช้ชิ้นละครึ่งฟองค่ะ เราก็จะนำไข่แดงดิบมาหั่นแบบนี้เลยค่ะ มาผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ ได้ครึ่งแบบนี้แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมพริกไทยกระเทียม รากผักชีที่เราโขลกรวมกันนะคะ มาผสมกับหมูสับและหมูเด้งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันนะคะ หมูเด้งเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะปรุงรสมาเค็มอยู่แล้วนะคะ เราระวังอย่าปรุงเพิ่มให้เค็มมากค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊ว น้ำปลา น้ำตาลนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน สามสิบ นาทีนะคะ พอครบ สามสิบ นาทีแล้วเราก็นำเอาเนื้อหมูเนี่ยออกมานวดแล้วก็ปั้นเป็นชิ้นกลมๆนะคะ จากนั้นเราก็วางไข่เค็มใส่ด้านบนของชิ้นเนื้อหมูที่เราปั้นไว้นะคะ ตามแบบในคลิปนี้เลยค่ะ หมูที่เราปั้นนะคะ เราจะไม่ปั้นให้ชิ้นใหญ่มากค่ะ เพื่อที่ว่าเวลานึ่งเนี่ยจะได้สุกง่ายแล้วก็สุกถึงด้านในของชิ้นหมูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมนึ่งกันได้เลยค่ะ ก่อนจะนึ่งนะคะ เราก็ตั้งน้ำรอให้น้ำเดือดจัดก่อนนะคะ เราจะรองซึ้งนึ่งด้วยกระดาษฟอยล์ค่ะ ทาน้ำมันเล็กน้อยบนกระดาษฟอยล์นะคะ แล้วเราก็เอามีดหรือไม้นะคะ เจาะรูให้กระดาษฟอยล์เนี่ยมีรูเพื่อให้ไอน้ำมันขึ้นมาได้นะคะ แล้วเราก็เรียงชิ้นหมูลงบนกระดาษฟอยล์ค่ะ พอน้ำเดือด เราก็นำหมูนะคะ ลงไปนึ่งได้เลยนะคะ เราใช้ไฟปานกลางค่ะ นึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าใครอยากได้กลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำมันงา สามารถเหยาะน้ำมันงาลงไปในน้ำที่จะใช้นึ่งได้นะคะ แต่พอดีว่าเราไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะ นึ่งเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ หมูสับนึ่งไข่เค็มของเรา ขอเพื่อนๆ กดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ